เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการของเราวันนี้นะคะ จะนำความพ้นทุกข์มาสู่ท่านได้บ้างนะคะ ไม่ใช่แค่ความสุขเท่านั้น พ้นทุกข์ในที่นี้ก็คือหมายความว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้บ้าง ถ้าเผื่อว่ารายการอย่างนี้มันเป็นประโยชน์อย่างนี้ แล้วเรารู้สึกได้ว่าชีวิตของเราเกิดขึ้นมา แล้วเรารู้สึกได้ถึงการเป็น เป็นผู้ที่ ปักธงแล้วเดินไปทีละก้าวว่าเราต้องไปสว่างได้ ขอให้คุณยกมือไหว้ตัวเองทุกวันค่ะ คุณต้องขอบคุณความคิดดีๆอย่างนี้ของคุณทุกวัน คุณต้องแน่ใจว่าคุณสามารถที่จะลุกขึ้นมาจากสิ่งที่คุณซึมเศร้า ลุกขึ้นมาจากสิ่งที่มันเรียกว่าตัณหา ราคะโทสะโมหะได้ มันจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นขณะขณะเท่านั้น และเมื่อคุณแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น มันจะเป็นอาคันตุกะที่แค่มาแล้วไป มันเข้ามาอยู่ในใจของคุณไม่ได้ และเวลาที่คุณปิดประตู คุณยืนดูรู้ปล่อย คุณจะได้เข้มแข็งขึ้น การก้าวไปสู่ความสว่าง ในเวลาที่เหลือของคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ยาวหรืออยู่สั้น มันจะสด ความตายของคุณ ที่จะเดินเข้ามาหาคุณ คุณจะอยู่และเผชิญกับความตายอย่างไม่ตายทั้งเป็น ซึ่งอันนี้โก้มากเลยนะคะ คุณแม่ก็ขออนุโมทนา